โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับพี่ซิมมอนนะครับ แล้วในวันนี้นะครับ ไม่ได้มาเล่นเกมธรรมดา <laughs> นะครับ ก็นะครับวันนี้ก็มีคอนเทนต์มาทำอาจจะแปลกแนวไปนิดนึงนะครับ ที่มาอยู่หน้านี้นะครับ พอดีพี่นะครับ เอ่อ ไปติด พับ จี <laughs> พี่ก็ไม่เล่นเกมมานานนะครับ <laughs> พี่ไปเล่น พับ จี พอเล่น พับ จี แล้วมันกดอัดวิดีโอไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้ดูนะครับ โอเค ในวันนี้นะครับ พี่ก็จะมาเล่นเกมตามยูทูบเบอร์คนดังนะครับ <laughs> ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อคัชชานะครับ คัชชา I want to die นะครับ I want to play เออ ก็ได้ติดตามคัชชามาเป็นเวลานานแล้วนะครับ วันนี้นะครับคัชชาเพิ่งลงคลิปไป ห้าสิบสอง นาทีนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาทำคอนเทนต์เล่นเกมตามคัชชา หนึ่งวัน เออหนึ่งคลิปแหละ เออ ไปนะครับ พี่ก็ได้ดูมาแล้วแหละ เออ อาจจะติดลิขสิทธิ์ของคัชชาอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่นะครับ ก็ขอขอบคุณคัชชานะครับสำหรับภาพนี้นะครับ ก็จะไปเล่นตามคัชชานะครับ ไป ก็กดคลิกลิงก์ตามที่คัชชาได้ลงไว้นะครับ พอกดลิงก์แล้วนะครับ มันก็จะให้เราล็อกอินหน้าเว็บนะครับ พอล็อกอินเสร็จแล้วเราก็กดเล่นได้เลยนะครับ ปั๊บเข้าไป อ่ามันก็จะเด้งมา <laughs> มันก็จะเด้งมาหน้า Roblox นะครับ สักแป๊บหนึ่งมันก็จะเข้าหน้าเกมนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นแนว clicker นะครับ เอ่อทำไมไม่หมุนหน้าจอ แป๊บหนึ่งโอเค เกมนี้ก็จะเป็นเกมคลิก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 ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการออกกำลังกายนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ อ่า เป็นการคลิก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 ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอีเวนต์คูณสามนะครับสำหรับการออกกำลังกาย เริ่มต้นมาแล้วก็มากด train ตรงนี้นะครับ กดวิดพื้นไป มันก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆโอ้มีเสียงเหมือนด้วยอ้าย เกมนี้มีปุ่มเปลี่ยนเสียงด้วยนะครับ เออเนี่ยล่ะ ไม่มีนะครับ ไม่มีปุ่มปิดเสียงเพลงนะครับ เราต้องปิดเอง ก็กดคลิกคลิกคลิก train ไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับเป็นแนว เอ เอฟ เค นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบใช้ auto click นะครับ ฟังเสียงก็มีเสียง อ้า อ๋อ เกมนี้มีการ พี วี พี ด้วยนะครับ กดออกมา มันก็จะมีที่ให้ไปต่อสู้กันนะครับ โดยใช้ค่าพลังที่เรามีอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งให้เขาสู้กันเสร็จก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อัพพลังนะครับ สำหรับคนที่มีค่าหัวกะโหลกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการทำสัตว์เลี้ยงนะครับ การ enchant สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าเพิ่มน้ำหนักให้เรานะครับ ว่าเราเพิ่มน้ำหนักได้เยอะแค่ไหนนะครับ ตกอันละพันห้าอันก็ห้าพันหัวกะโหลกนะครับ ไอเทมนะครับก็อะไรเนี่ย บ่ายสามสิบ อ๋อ อันนี้ต้องชนะ สามสิบครั้งนะครับ ถึงจะซื้อได้นะครับ นี้โห อันนี้เปลี่ยนแรงนะครับ โดยใช้ค่าหัวกะโหลกหนึ่งแสนนะครับ ก็นานพอสมควรนะครับ นาน สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็กด train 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 เรื่อยๆนะครับ เรามาดูที่กระเป๋า กระเป๋าก็ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวรูปนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการ train นะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นไข่นะครับ ซึ่งจะใช้ค่ากระโหลกในการซื้อนะครับ พอดีพี่มียี่สิบแล้ว เปิดเลยแล้วกันนะครับ อ่า ได้แมวมา เพิ่ม สเต็งบูท หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็จาก คูณสามนะครับ ตอนนี้นะครับ มีอีเวนต์คูณสามนะครับ จากคูณสามก็จะเพิ่มนะครับ เป็น สี่จุดสาม โอเค ก็โอเคอยู่นะครับ อ่า ลองกดออกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไป พี วี พี ครับ อ้าว ตรง พี วี พี อยู่ไหนอ่ะ ตรงที่ พี วี พี อ๋อ ลองกด เปิดก่อนนะครับ ที พี to area นะครับ ต้องกดเปิดก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ไปให้เรานะครับ อ่า มาแล้ว ดูซิว่าเราจะสู้เขาได้ไหมนะครับ พี่ว่าพี่ตายแน่เลยนะครับ เพราะว่าพี่เพิ่งเริ่มต้นเล่นนะครับ มีแค่คนเดียว อ่า พี่ไม่ชนะหรอก อะไรเงี้ย คลิกคลิกคลิก อ๋อ ตัวจรวดนี่คือเพิ่ม เพิ่มเลือดมั้งครับ นะครับ น่าจะใช่ตามที่เขา บอกมานะครับ ก็เล่นตาม ตามเขาอ่ะ เออ เอาจ้า เก็บดาบ อ้า กองกล้าหน่อย ดูเหมือนว่าจะไม่ชนะนะครับ เพราะว่าเขาซื้อที่ถ่วงน้ำหนักมา เต็มตัวเลย สู้เขาไม่ได้หรอก อ่า วันช็อตนะครับ กูตาย โอเค เราจะไม่ไปแล้วนะครับ เราจะเทรนอย่างเดียวนะครับ ปิดไว้ โอเค ไอเทรนคูณสองนะครับ ต้องใช้ เอ่อ แรงที่ว่าเป็นสกิล นะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถไปได้ เพราะว่าพี่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ เยอะสุดก็จะอยู่ประมาณคูณห้านะครับ คูณห้านะครับ ตัวนี้ โอ้ เป็นที่เทรนอย่างดีเลยนะครับ ต้องใช้แรงดี ไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อ เข้าใจแล้ว การที่เราเป็นเอ่อ beginner มัน เออถ้าไม่มี game pass อ่ะ จะกลายเป็น noob ทันทีนะครับ ต้องทำใจนะครับ เริ่มต้นมาก็ต้องมา train train ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเอาค่าพลังไปสู้กับคนอื่นนะครับ ก็เป็นเกมที่ดีแหละมั้ง ตอนนี้นะครับ คนที่พลังเยอะสุดน่าจะอยู่ประมาณสองแสนเอ้ย คนนี้หนึ่งล้าน น่าจะโดนเขาสังหารเมื่อกี้แหละนะครับ โอเคพี่ก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ train เรื่อยๆนะครับ ตัวลูกไฟนะครับ ต้องใช้ห้าหมื่นเพื่อ rebirth นะครับ โอ้ย เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับ ถ้าไม่มี game pass นะครับ ขึ้นทีละสี่โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปฟาร์มหลังไมค์นะครับ โอเค แล้วเจอกันนะครับ อี พี หน้า รับรองว่ามี อี พี ที่สองแน่นอนนะครับ พี่ขอเวลาฟาร์มก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พี่ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย